สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าอเวจีใจ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้น มันไม่จำแต้มไม่จำ <laughs> ไม่จำแต้มนะครับเพื่อนๆนะก็เลยช้ำใจไป วันนี้เราอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็จับคู่มาเจอกับคุณตองออีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะ คุณตองอผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,748 โอ้โหมาอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> ผู้ที่จะทำให้ช่างยันนะช้ำใจนะฮะ มาดูแต้มกันต่อไปนะครับเขาเปิดเป็นกามปูมาเลยนะครับนะฮะช่างยันก็ มาโยงขวาไปก่อนแล้วครับกามปูก็รับได้นะฮะจะรับได้ขนาดไหนไปดูกัน <laughs> ก็วันนี้นะฮะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆนะฮะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็จะสิ้นปีกันแล้วนะครับนะฮะ ชมหมากรุกช่องช่างยันนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับฝากกันไว้ทุกๆท่าน แต่นี้ก็ขึ้นเม็ดมานะครับขึ้นเป็นม้าโยงขวามาแล้ว เขายังไม่ขึ้นเม็ดนะฮะแต้มนี้นะฮะช่างยันก็ใส่เบี้ยสูงเข้าไปเลยนี่ลองดิลองสูงดูมั่งอ้าว เขาโยนเม็ดให้เรากินเลยครับเพื่อนๆนะเอายังไงดีนะฮะเขาขายเม็ดแต่หัววันเลยนะครับ น่าสนใจกินกวบเข้าไปก่อนนะ เขาได้มีโครงสร้างเบี้ยที่สวยงามเราก็มีขุนพลนะฮะเขามีนายพล พลทหารเป็นนายสิบ ได้เป็นพลดิเนาะเรามีนายสิบเรามีเม็ด ประมาณนั้นประมาณนั้นอ้าว เขาแย่ขึ้นมาก็กินตัดกันเข้าไปนะครับ นะหมากรุกแต้มตรงนี้ก็พยายามหานะฮะวิธีการเอาเม็ดออกมาใช้ให้ได้นะครับนะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะโดน กินคืนเข้าไปนะแต่นี้ช่างยันก็เลย ปรับโครงสร้างนะโครงสร้างของโคนใหม่นะ อ้าวโอ้โหก็เดินมาแบบนี้ โคนกลับมาแล้ว นะ ก็ต้องกลับไปใหม่อีกไหมเนี่ย ได้ เอาอย่างไงดีจะกลับไปผูกใหม่ไหมเขาทิมเม็ดแน่เลยเอา โอ้เสียเวลาเลย ไม่ได้ดูเลยก็ว่าม้าเขาจะมาตรงไหน เขาแย่มาแล้วก็แย่ม้าคืนเข้าไป อยู่ไม่ได้นะแทงเข้าไป แทงเข้าไป กินไหมครับไม่กินอีกโอ้โห ไม่กินนะ ไม่กินไม่กินมาเราผูกม้าเราเอาโคนขึ้นไปจับม้า ดีไหมหรือกินให้เป็นเบี้ยซ้อนไปเลยโอ้กินไปเลยเบี้ยซ้อนกินไปเลย เอา แล้วก็ทำยังไงต่อ เบี้ย เราก็ต้องขึ้นไป หรือยังไงดีครับเพื่อนๆนะ เอามาผูกเบี้ยไว้เดี๋ยวเจ้าโคนขึ้นไปเขาแทงโคนวุ่นวายกันแล้วครับตอนนี้นะ นั่นไงเขามากินแต้มนี้เราเบี้ยกินไม่ได้นะครับเขาจ่อหงายก็ต้องใช้เรือกินนะครับ นะ ก็รูปหมากรูปทรงก็ยังพอสู้กันได้นะพอวัดพอเหวียงนะครับ อ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปครับตอนวันนี้ก็เป็นเกม5นาทีนะครับ5นาที <laughs> ขอเวลา5นาทีนะครับ เขาโดดม้ากลับไปนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องขยับขยายนะครับหมุนโครงสร้างของ ตัวหมากนะครับ เอ๊ะ แล้ววันนี้เราจะทำยังไงดีนะ เรือไหม เรือไปอีกลำไหม ขอคลองเรือไว้ก่อนดีไหม หรือจะโคนดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เอายังไงล่ะ หมาไปดีกว่าครับหมาไปจับเบี้ยนะ แต่นี้ต้องหมาไปจับเบี้ยนะจ่อกินสองให้ก่อนนะครับ โอ้โหเขามาผูกทันอีกเอามาผูกทันนะ เราก็กินไม่ได้แล้วครับเดี๋ยว เบี้ยไอ้หมาเราก็อาจจะโดนแทงนะครับเอาเรือไปจับโคนไว้อีกตัวหนึ่ง นะตั้งใจเอาเรือไปจับโคนแล้วก็ซ้อนเรือ กดขุนดีกว่า มันก็ไม่ได้ทำอะไรเรือกดขุนไว้เปิดหน้าขุนดีกว่าไหม แต้มนี้เรือ ก็ เขาจะต้องแทงม้าเราไหม เอากดเรือครับเอาแต้มนี้กดเรือนะเดี๋ยว โยกเม็ดออกไป100 เม็ดออกไปเขาติดเรือก็โดนกินเม็ดฟรีอีก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปเดินอย่างนั้น อ้าวเขาซ้อนเรือมาบ้างนะฮะเขาซ้อนเอาเรือมาผูกหรือยังไงอ้าวมาผูก แต้มนี้นะ เปิดเม็ดไหม จะเปิดเม็ดเชียวเหรอ เปิดเม็ดเขาติดเรือนะเม็ดขาดนะช่างยาน เอา เปิดไม่ได้แต้มนี้เปิดไม่ได้เอาแทงสวนเข้าไปเลยนะวัดกันไป โอ้โหเอ้ยเขาแทงมาแล้วเสียทรงแล้ว เอาไม่เป็นไรครับแต้มนี้เราก็พยายามให้เขาแทงม้าอยู่แล้วนะฮะต้องการจะเม็ดเลยขึ้นไป แต่ว่ายังไปไม่ได้มันต้องเป็น step step เข้าไป แต้มนี้เขาใช้เรือมากดอ๋อไม่ได้กดขุนเรานะฮะเขาจะโจมตีด้านซ้ายมือเราบ้างแล้วครับ เขาแทงสูงนะโอเคเขาก็มีสูงแต่ว่าเรามีทางนะครับ ก็พยายามเดี๋ยวหมุนก่อนหมุนตัวหาตำแหน่งครับเอาโคนไปยืนตำแหน่งให้สวยๆแต่นี้เขากินตัดเข้ามาแล้ว กินตัดโอ้โหเม็ดกินยืนท่านก็ไว้สวยงามสวยงาม อ้าวเรือนะครับเรือกลับบ้านเรา โอ้โหกลับมาก่อนเลยนะสุดๆไป เดี๋ยวใช้โคนหมุนหมุนโคนขึ้นไปอ้าวอย่างนี้ ขึ้นไม่ทันครับต้องโคนขึ้นไปปั๊มเขาไว้ก่อนปั๊มไว้ เขามาจับอะไรเนี่ยม้ามาทำอะไรเราเนี่ย ยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไรเสริมโคนไปตัวหนึ่ง โอ้แต้มนี้เรากดเขาไม่ได้นะครับม้าเขายืนอยู่นะเราเรือมากดขุนเขาไม่ได้นะ เขาก็พยายามขึ้นมานะครับ นะ ตัวตำแหน่งนะพื้นที่เรา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องหมุนตัวใหม่ครับหมุนโคนใหม่นะครับ เดี๋ยวโคนตั้งขึ้นไปใหม่ม้าเขาหนีไหมไม่หนีกินม้านะจ๊ะ อ๋อกินม้าหงายโอ้ไม่เป็นไร เอา เขาจะให้เรากินไหมโอ้เขาไม่ให้เรากินฮะเขากลับก็ จับดีไหมเอาเรือไปจับ โคนจับม้าเอา ไม่เอาอีกโอ้โหเสียดายแต้มนี้ไม่เอา เขาเสียเลยนะครับ พลาดไปแล้วครับเพื่อนๆนะเพื่อน กลัวมันยังไงล่ะเนี่ยเอาไม่เป็นไรครับหมากรุกนะฮะเกมไว้5 นาทีนะยึกยึกยักยักก็ไป <laughs> เอา เสียเวลาอีกแล้วโดนไล่มาอีกแล้วกลับ เอาเหลือ58โอ้โหตัวเหลืองก็บานเลย มันจะเป็นยังไงเลยเนี่ยเขาเหลือ2 นาที58 57วันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันต่อไป เรายังไม่ยอมแพ้เวลายังไม่หมดนะนักกีฬาสู้สู้เอาโกนขึ้นไป โกนขึ้นไป เคยทำได้อะเคยทำได้ โขนไปอีกตัวหนึ่ง เสริมเข้าไป <laughs> 13โอ้ยมาอีกแล้วมาทำไมมาทำไมโอ้โหเราก็ใหญ่ตัวไม่ออกครับเพื่อนๆนะเอากดคุณไว้ก่อน ไม่รู้อะไรพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคิดมากไม่ได้เขาหลบขุน หลบขุนหลบขุนหลบขุนทำไงดีเอ แทงลูกกินไม่ได้เอา โยนเข้าไปมั่ง กินเอาพื้นที่เอาเขาหลบอีกแล้ว เขาหลบโหเม็ดแทงก็ดีเหมือนกันนะเม็ดแทงแทงดีไหมโอ้โหไม่แทงแทงไหมไม่แทงอีกโอ้โหขุนขึ้นไปโอ้โห เอายืนตั้งกาดตั้งทรงอยู่ในแน่หรือ35แล้ว ไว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 เอา ไวไวดีไวโอ้โหตอนนี้คิดมากไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ เหมือนไฟมาลนก้นอีกแล้วนะครับเอา อย่างไงก็เหลือนาทีกว่านาทีกว่าเอา ไม่รู้ใครจะหมดก่อนกันนะเราก็เริ่มคิดมากนะเราก็คิดลึกนะเราก็คิดเยอะ <laughs> ไม่อยากคิดลึกนะ เอาเขาสอนเรือเอาสอนเรือกินเข้าไปก่อนแล้ว คิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้อะกินเข้าไปก่อนแล้ว โอ้กินตรงกลางไม่ได้เอา มากินโคนกินไม่ได้เอาโคนขึ้นไป โคนขึ้นไป ดีไหมดีไม่ดีไม่รู้นะเดินไปก่อนแล้วครับเอากระโดดมาทำอะไร มาทำอะไร มายังไปไหนไม่ได้เอาโคนใส่มาเข้าไปอีกตัว ถูกดีไหมดีไหมเขากินลุกเราถอยกลับมาเขาหงายโอ้โหเขาหงายกินเลยเอ้ยกินได้ไหมไม่ได้เอา กินมากินมา เอาขอให้กินเลยกินครับมาโอ้โหก็ได้เบี้ยไง เบี้ยไงก็กินไงกินไงโอ้ตรงกลางเราขาดครับตรงกลางเราขาดเดี๋ยวหงายหงายมาโคนขาดจะผูกไว้ก่อนโอ้เหลือ15 15เอ้ยตายแล้วตายแล้วเหลือ15 15เอาเขาหงายเขาหงายให้เรากินเลยเหรอเฮ้ยมีแต้มอะไรเปล่าไม่รู้คิดไม่ทันแล้วครับกินก่อนกินก่อน กินก่อนไปแล้วกินไปแล้วยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ เวลาหมดอ้าวตีลุกตีลุก ปิดไปเลยปิดไป ปิดเข้าไปเขากินเราก็กินเข้าไปหมดเวลา8สงสัยจะไม่รอดนะครับเพื่อนๆนะเหลือ7แล้วโอ้โห แล้วเจอแต้มอันปักเข้าไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเกมนี้ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำ <laughs> เอาจบไปครับเกมแรกครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเกม2นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับในเกมที่2นะครับจับคู่มาเจอกับคุณจันฉายนะครับ ช่างยันสีขาวนะครับเกมที่2 5 นาทีเหมือนกันนะครับ ช้ำใจไปแล้วนะครับวันนี้จะสมหวังมั่งไหมนะฮะเอามายงขวาไปบ้างนะครับ จะขึ้นตามสเต็ปเลยนะฮะตามที่ ครูบาอาจารย์นะครับได้สั่งได้สอนไว้ <laughs> ตามตำหนกตามตำราอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เอาว่าไปนี่นะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ เขาแต้มนี้นะเขายังไม่ขึ้นมาผมก็ กินนะเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในไปก่อนเลยนะแล้วก็แทงฝังสูงไป โอ้โห แบบนี้ก็เล่นได้ด้วยเหรอโอ้ขึ้นขุนนะครับเราขึ้นโคนเอาละ โอ้โหตำแหน่งนี้มาเหมือนแต้มที่แล้วเลย มายืนตรงนี้สวยงามนะครับ เราก็มาไปมั่ง นะมายงขวาเขากลับไปนะครับเดี๋ยวเขากลัวแทง ขึ้นโคนไป แต้มนี้ได้ฝังสูงฮะเขาออกโคนออกด้านซ้ายมือ เราทำยังไงดีนะฮะเอามาไปอย่างเขาบ้าง เอา ก็มีเบี้ยฟรีครับ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น <laughs> บางทีก็ไม่เห็นกันนะโดดไปอย่างนั้นอ้าวแต้มนี้ก็กินหงายเข้าไป โอ้โหมานะฮะ มาครับ นะฮะ คุณจันฉายนี่ โดนไล่มาแต่หัววันเลยนะครับ เอา กลับมากลับมากลับมาเบี้ยกลับมาก่อนนะฮะ เอาเบี้ยกลับมาก่อนนะครับ หมากรุกนะถ้าพลาดในตัวหนึ่งนะฮะมันเหมือนว่าเขาเรียกอะไรอะไฟลามทุ่งนะครับเพื่อนๆนะมันตรงนู้นมันตรงนี้มันจะขาดมันไม่รู้มันเป็นอะไรนะลักษณะนี้นะจะเป็นประจำนะครับขาดตัวนึงก็จะยุ่งยิ่งไปหมดเลยนะครับมันโอ้โหพันละวันพันละเกเลย โอ้เรือกดนะครับขุนก็หลบหลบก็แทงขึ้นไปอีกนะฮะ ระเบิดตรงกลางนะครับ center นะเอากินตัดเข้ามานะครับแต่นี้ก็กินตัดเข้าไปนะหรือแย่ขึ้นไปอีกนะฮะเอาโครงสร้างให้หายกันไปให้หมดโอ้โห ให้วุ่นวายกันไปหมดเลย เขาเดินโคนมานะฮะก็เบี้ยสกัดไว้กันไม่ให้โคนขึ้นมานะฮะ หมากรุกนะครับเพื่อนๆนะฮะเราเล่นก็ต้องมีการกันนะครับการดุนตำแหน่งนะฮะหาตำแหน่ง ที่ หาที่เดินนะครับหาจังหวะที่ลุกนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆน้องๆนะฮะมือใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ บางคลิปช่างยันก็จะบอกไว้นะฮะพยายามดูด้วยนะครับแต้มลอยได้นะฮะมีลอยได้ก็ต้องลอยนะครับนะฮะ ลอยบางครั้งนี่ลอยให้กินฟรีก็ต้องลอยนะครับเพื่อหาทางนะฮะเดินขึ้นไปเอานอกเรื่องมาแล้วไปอยู่กันในเกมกันต่อนะครับแต้มนี้เขาแทงเบี้ยริมขึ้นมา เราจะไปยังไงนะฮะเอา โคนไปไหน โคนเลยเหรอ โคนขึ้นไปนะแหมถ้าโคนขึ้นไป ข้างนี้ข้างขุนอีกเนี่ยโอ้โหไปกระจุกอยู่ตรงนั้นนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> เอาขึ้นโคนไปแทงเม็ด แลกไปเพราะขุนเขาหนีไปแล้วกินกันก็กินตัดกันเข้าไปโอ้โห โอ้โหเกมไว5 นาทีนะครับเพื่อนๆนะขาดตัวนึงก็อย่างที่บอกนะครับ มันยุ่งยิ่งไปหมดนะมันต้องนั่งแก้กันตลอดนะครับนะแล้วมีจะเอาไอ้เรือไปตีลุกอีกอะโอ้โหจะไปตีลุกจะไปแอบกินเม็ดเขาอีกอะ เอาอย่างไงดีนะครับเอาเรือมา กดไอ้ม้ามากดเรือเรากดไว้เลย แต้มตรงนี้นะเอาเรือกดม้าไว้เลย ต่อไหม เขาจะต่อไหมต่อไหม เขาจะต่อเราไหมโอ้ยเขาไม่สนใจเขาแทงระเบิดตรงนี้เรากินเข้าไป เฮ้ยกินได้ไหม กินไม่ได้ครับกินแล้ว ไอ้เรือขาดโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว กินไม่ได้นะเอาใครก็กินไปแต่นี้เราก็ได้คืนนะฮะกินคืนเข้าไป โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบพลาดอีกแล้วเอา ถอยมานะก็เดินมาไปจับอะไรเนี่ยฮะก็ต้องดูด้วยนะครับนะ เรือนะก็เดินมาไปตรงไหนนะก็ต้องดูด้วยว่าเขาไปทำอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะพลาดกันตรงนี้นะก็เดินอะไรเราไม่ค่อยได้ดูนะครับก็จะพลาดพอพลาดก็เสียฟรีก็ จะ จบเกมนะฮะ เขาใช้ม้าขึ้นมาก็แต้มนี้เขา ขุนไอ้โคนลุยเข้าไปเลยดีกว่าไหมฮะ โคนย้ำๆเข้าไปนะค่อยๆขึ้นไปกระดึบกระดึบเข้าไปนะหาเขา นะครับ หรือจะซ้อนเรือซ้อนเรือก็ยังไม่มีตำแหน่งจะทำอะไรเขาได้ เอ๊ะแต้มนี้ก็นะดูแล้วโคนดีที่สุดนะ ไม่ใช่เป๊ปซี่ <laughs> นะโคนไปจับ ม้าเอาม้าหนีไปม้าหนีไป โอ้โหตัวอยู่ตรงกลางกระดานนะครับของเขาก็อยู่ริมกระดานนะ ก็พยายามหาแนวทางเข้าไปนะโจมตีเขา ให้ไวที่สุดนะเท่าที่จะไวได้นะครับจะได้ปิดเกมไวๆนะครับเพราะว่าเกม5นาทีนะครับ เอาอะไรดีอะโคนไปอีกนะเลื้อยโคนขึ้นไปอีก เขาไปหาขุนเขาครับโจมตีขุนเขาเนี่ยละ มาดูที่มาทำอะไรไม่ได้ โดดมาต่อ อ๋อไม่สนใจครับแย่เลยต่อเม็ดเข้าไป นะต่อเม็ดแต้มนี้นะฮะเพื่อเอาม้าไปตีลุกด้วยนะครับนะฮะเขากินมาแล้วก็กินตีลุกเข้าไป ตามสเต็ปนะฮะตีลุกเขาจะเสียตาเดินอีกหนึ่งทีเสียเดินตาเดินอีกหนึ่งทีก็เราก็ได้ ตาเดินเข้าไปนะครับเอาตัวขึ้นไปนะครับนะฮะ เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี อะไรดีนะครับเดี๋ยวนะครับ ขอเวลาสักครู่ฮะ เม็ดมันจะขาดด้วยนะเห็นไหมเม็ดมันจะขาดเม็ดมันจะขาดเขาขึ้นโคนมาเม็ดจะขาดเจ้าขุนไปไหม ม้าเขากินโคนไม่ได้นะฮะ แต่นี้น่าสนใจอยู่นะฮะ เอาโคนขึ้นไปผูกเลยผูกไปในตัวด้วยนะแล้วก็มันบุกไปในตัวอีกต่างหาก ไปขึ้นไป แต้มนี้นะ เขามากดแล้วมากด มากด มากดม้า เขาเรือกินม้าเรากินโคนเราก็กินเม็ดได้อีกตัวนะครับเพื่อนๆนะ แต่แต้มนี้เขา ใช้ม้ามาจับเรือ ก็ไม่ดีนะ ผมเห็นมันเสียสองนะ เจ้าเรือนะออกของอีกของหนึ่งนะยึดของไว้อีกของหนึ่ง เอา เขาก็กลับไปเอาละช่างยัน มาอีกแล้วมาอีกแล้วเหลือ1 นาทีนะครับ58 59เอาใส่โคนเข้าไปโคนใส่เรือเข้าไปโอ้โหไม่ได้ดูมัวแต่ โอ้โหจริงๆเลย โอ้ยอะไรจะไวจังเลย เอากินเข้าไปเรือเอา จะไหวไหมนะตัวยังเหลือกันเยอะแยะแล้วเอาไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะดูตามเกมนะครับลุยเอาหลบ <laughs> หลบอยู่ไม่ไหว53 สงสัยจะช้ำใจอีกหรือเปล่าเนี่ย เอาโอ้โหนะฮะหมากรุกเกม5 นาทีนะมันคิดมากก็ไม่ได้นะครับ เวลาหมดนะฮะเขาโดดม้าให้กินยังไม่กินเลยนะครับ เพื่อนเพื่อน <laughs> ด้วยความพลาด ความลนนะดูดิมันลนขนาดนั้นเอากินเรือ โอ้โหนะมันผิดพลาดได้นะครับ เพื่อนๆนะมันเป็นเกม5 นาทีนะต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า <laughs> เราก็ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่เทวดาที่ไหนนะฮะนักหมากรุกนะมือยูทูบเบอร์ <laughs> เอากินตัดเข้าไป โอ้ย ไปไปไปจะทันไหมเนี่ย46 วิโอ้โหเอาเขาไม่สนใจไม่สนใจขึ้นโจมตีตรงนี้เนี่ยเอาคุณอยู่ตัวเดียวอยู่ไม่ได้ไหม <laughs> เหลือนาทีเดียวเหลือ46เอา45แล้วเอาขึ้นลอยไปเลยกินไหม กินไหมเอาไม่กินกินเรือเราอีกเอาหลบดิหลบ เอาแล้วโอ้โห โอ้โห เอาเขากินเรือแล้วอีกแล้ว เอาเรือไปซ้อนเรือ โอ้ยงานงอกงานเข้าแล้วครับ นะฮะตามแต้มนี้นะครับ ไล่เรือนะครับ ไล่ศัตรูเข้าหาเข้าบ้านนะครับ โอ้ โอ้ไม่ก็นะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะฮะในการลุกจนและทานทำจนนะครับเพื่อนๆนะ ก็เดิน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 ขึ้นไปนะครับยังไงก็ต้องจบเกมนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างยันด้วยนะครับ นะฮะแต้มนี้ก็รุกจนไปครับสวยงามนะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย